สวัสดีค่ะ วันนี้ มาเจอกันนะคะ วันนี้จะมาพูดหัวข้อความเชื่อมั่นนะคะ และการนับถือตัวเองเนาะ ขออนุญาตเชิญ เพื่อนๆในเฟซแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ใครเข้ามาทักทายได้นะคะ วันนี้ก็เช้าไม่ใช่เช้าสิสายๆแล้วเนาะสายวันเสาร์นะคะ ก็ช่วงสายๆเนาะพอดีว่าช่วงเช้าก็ไปส่งน้องไบร์ทไปเรียนพิเศษนะคะ แล้วก็ทำซักพงซักผ้าอะไรก็กว่าจะได้มาไลฟ์เนาะแต่ก็คิดว่าหัวข้อนี้เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆนะคะ ที่ หลายๆคนเนี่ย ก็ยังติดปัญหาตรงนี้อยู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ขออนุญาตอุ้ยสั่น วันนี้เปลี่ยนมุม นะคะแป๊บ โอเค สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ วันนี้เนาะเบียร์จะมาพูดหัวข้อในเรื่องของ ความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็การที่เรามีความศรัทธาและนับถือในตัวเองนะคะทำไมถึงอยากจะมาพูดเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าการที่เราอะค่ะจะทำอะไรประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนาะมันขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นหลักเนาะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ วันนี้วันเสาร์ก็หลายๆคนก็อาจจะหยุดนะคะไม่ได้ไปทำงานเนาะก็เข้ามาเจอกันนะคะวันนี้เองเนี่ยคือที่เบียร์อยากจะพูดเรื่องนี้เพราะว่า คือตัวตัวเราเองเนาะก็เป็นคนที่เป็นคนหนึ่งนะคะที่ ขาดเคยขาดความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนาะ แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าที่จะลงมือหรือทำอะไร ตัวอะไร ค่ะแล้วก็คิดว่าสิ่งนี้มันจะทำให้ หลายๆคนอาจจะปลดล็อกในตัวเองได้นะคะแล้วก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์ด้วยนะคะคือส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยคือการที่เราขาดความมั่นใจในตัวเองอ่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวข้ามในสิ่งที่เรากลัวนะคะในสิ่งที่เราติดตรงนั้นนะคะเลยทำให้อ่า การที่เราจะเดินไปข้างหน้าค่ะมันก็เลยค่อนข้างที่จะยากเนาะก็เลยอยากจะเอาเรื่องเรื่องตรงเนี้ยมาแชร์ให้ฟังนะคะแล้วก็อยากจะให้หลายๆคนลองเช็คตัวเองดูว่าเราเป็นแบบนี้ไหมแล้วก็เรายังติดอะไรอยู่นะคะก็อยากให้หลายๆคนน่ะและได้ลองเอาเอ่อการสังเกตพวกเนี้ยลองไปดูตัวเองด้วยเนาะเพราะว่า ความเชื่อมั่นอย่างที่เบียร์บอกว่าความเชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะต่อการที่เราอะจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเราเห็นแบบ working woman อะไรเงี้ยสาวๆหรือว่าหนุ่มๆเนาะที่เขาเป็นแบบนักธุรกิจเนี้ยหรือว่าคนที่เขาเป็นแบบไลฟ์สไตล์แบบว่าคนที่ทำงานประสบความสำเร็จหลายๆอย่างอ่ะเขาจะเป็นคนที่เวลาเรามองเขาเฮ้ยทำไมเขาดูแบบ ดูเก่งอ่ะดู smart ดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่เขาแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในตัวของเขาเองเวลาเรามองเราเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นเหมือนเขาใช่ไหมคะเราอยากเป็นแบบ เป็นแบบที่เขาแสดงออกมาเราอยากให้ทุกคนมองเราว่าเราเป็นคนที่ดูแล้วดู look เก่ง look smart อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเขาแบบดูเด่นดูโดดเด่นกว่าคนอื่นเนี่ยค่ะอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่เขาอะเป็นคนแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในตัวเองเพราะหนึ่งก็คือว่าเวลาเขาทำอะไรแล้วอะค่ะประสบความสำเร็จอะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาอะมีความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมา ว่าเขาอะทำได้เขาทำอะไรเขาก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีจ้าน้องแพรวใครเข้ามาแล้วบอกชื่อเล่นได้นะคะ <laughs> บางทีก็อาจจะจำจำชื่อเล่นจำชื่อเล่นไม่ได้เนาะ แล้วก็ คนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนาะคือความเชื่อมั่นน่ะจะแตกต่างกันเนาะแล้วก็ในส่วนของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะมักจะมองตัวเองว่าตัวเองอ่ะ จะทำอะไรหรือว่าเอ่อ เหมือนเหมือนเคยไหมคะบางทีแบบว่าเราจะไปไหนคนเดียวอ่ะเราจะไปไหนคนเดียวเราจะเดินทางคนเดียวนะคะหรือจะทำอะไรโดยที่ไม่มีคนอื่นไปด้วยค่ะเราจะเป็นคนที่ไม่กล้า เราจะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า เฮ้ย แบบเราตัวเล็กอะค่ะเราจะเราจะรู้สึกว่าเราตัวเล็กอะเนาะเราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่กล้าทำอะไรคนเดียวเราต้องพึ่งคนอื่นเราต้องมีคนอื่นไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เราขาดความเชื่อมั่นในตัวเองเนาะแล้วเราเราจะทำอะไรเราก็รู้สึกเขินเขินอายอายอะค่ะอันนั้นคือการที่เรารู้สึกว่า เรา ไม่มีเราอะไม่มีความรู้สึกว่าเราทำในสิ่งนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ก็เลยเอ่อเอ่อสิ่งสิ่งความเชื่อมั่นเนี่ยแล้วก็การนับถือตัวเองมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวเรามาแต่เกิดเนาะมันเป็นสิ่งที่เราอะค่ะสามารถที่จะฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ได้นะคะความเชื่อมั่นความนับถือตัวเองอะมันเป็นสิ่งที่ เกิดจากประสบการณ์ที่เราผ่านมาหลายๆอย่างนะคะมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะฝึกฝนในสิ่งตรงนี้ได้นะคะเชื่อว่าทุกคนก็กลายเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นแล้วก็นับถือตัวเองขึ้นมาได้เหมือนกันเนาะเพราะเมื่อก่อนน่ะอย่างเบียร์เองอ่ะ คือบางทีเราเราไปไหนอ่ะเราก็บางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราตัวเล็กเนาะเราจะไปไหนเราจะอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวเราก็ไม่กล้าไม่ไม่กล้าทำอะไรเองไม่กล้าไปไหนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เราก็ฝึกเนาะฝึกที่จะทำอะไรเองมันก็เลยเป็นสิ่งที่ว่าเฮ้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเองเยอะขึ้นเนาะ คือคนที่ พฤติกรรมของคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนาะคือเขาอ่ะจะทำในสิ่งที่ตัวเขาเองอ่ะคิดว่ามันถูกคิดว่ามันดีอย่างเงี้ยค่ะแม้คนอื่นอ่ะจะมองว่าเฮ้ย ทำอะไรวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ คนอื่นอาจจะมองว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ เพราะว่าเพราะว่าทุกคนอ่ะมีความคิดไม่เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะมันถูกต้องเนาะแล้วมันดีอยู่แล้วค่ะเราจงเชื่อมั่นเนาะแล้วก็ทำในสิ่งที่เราตั้งใจทำนะคะแต่คนที่ไม่มีความเชื่อมั่นอ่ะเขาจะเป็นคนที่ไม่กล้านะคะไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มัน ที่ตัวเองอยากทำอะค่ะจะเป็นคนที่ คอยแบบ ฟังแต่เสียงของคนอื่นตลอดเวลาว่าอันนี้มันไม่ดีนะเธอทำทำไม แล้วเขาก็จะหยุดทำอันนั้นคือคนที่เขาแบบไม่มีความเชื่อมั่นอะไรในตัวเองเลยแล้วก็เขาก็จะมานั่งแบบเหมือนอมทุกข์อะค่ะมานั่งแบบเฮ้ยฉันอยากทำอันนั้นฉันอยากทำอันนี้แต่ฉันทำไม แบบคนนั้นก็ไม่ให้ทำคนนี้ก็ไม่ให้ทำ ถ้าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำอยู่อะค่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอะ เราจงเชื่อมั่นแล้วก็ทำมันไปทำทำมันไปเลยอะค่ะถ้าเราคิดว่ามันดีแล้วอะความเชื่อมั่นในตัวเองมันจะทำให้เราไปถึงตรงนั้นได้สำเร็จด้วยนะคะ แล้วก็ คนที่มีความเชื่อมั่นนะคะเขาจะพร้อมที่จะแบบ กล้าที่จะเสี่ยงเนาะเขาพร้อมที่จะกล้าที่จะเสี่ยงเนาะดีกว่าแบบอยู่เฉยๆอะค่ะบางทีอย่างสมมติว่าอย่างช่วงเนี้ยโควิดใช่ไหมแล้วก็ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อการที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรา เราไม่ไม่อยากเสี่ยงทำอะไรไม่อยากลงทุนทำอะไรนะคะหรือว่าเรามีความรู้สึกว่าแบบ เราอยู่ของเราเฉยๆอย่างเงี้ยดีแล้วนะคะแต่สิ่งนี้เนี่ยที่จริงอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยนะคะเพราะว่าคุณอย่าลืมว่า อย่างบ้านเราอ่ะบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีอย่างเงี้ย แล้วคุณคิดเหรอว่าเศรษฐกิจมันจะดีเมื่อไหร่ แล้วก่อนหน้านั้นอ่ะเศรษฐกิจบ้านเราอ่ะ จริงๆแล้วมันดีจริงๆเหรอ ใช่ไหมคะเศรษฐกิจบ้านเราอ่ะคือมันจะว่าไปเนาะมันก็ไม่ดีมานานแล้วนะมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะมาไม่ดีในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ในช่วงโควิด นะคะที่จริงมันมีปัญหามาแบบ เรื้อรังอ่ะยาวนานแบบหลายๆปีมาแล้วอ่ะแต่การที่เราคิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะฉันขออยู่เฉยๆฉันขออยู่แบบที่ไม่ทำอะไรฉันขออยู่แบบที่ไม่เสี่ยงทำอะไรอะค่ะอันนั้นอันนั้นเบียร์เบียร์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เอ่อคือการที่เราไม่ทำอะไรเลยมันมีแต่ มันมีแต่ทรงอะทรงกับซุดอะค่ะเข้าใจไหมเพราะว่าการที่เราอยู่เฉยๆอะเนาะคือโอกาสที่เราจะก้าวไปหรือว่าโอกาสที่เราจะทำอะไรใหม่ๆอะมันมันยากอะค่ะ การที่คุณคิดว่าคุณคิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วคุณไม่ทำอะไรเลยอะคุณไม่เปลี่ยนแปลงคุณไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆอะมันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณมีแค่ทรงกับซุดมีแค่สองทางแค่นั้นเองสวัสดีค่ะน้องยิ้มคนสวย ก็วันนี้วันเสาร์เนาะใครว่างๆก็ทักทายกันได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะคืออย่างที่บอกว่าคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะเขากล้าเขาจะเป็นคนที่กล้าที่จะแบบทำอะไรที่เขาคิดอะค่ะเศรษฐกิจไม่ดีเหรอมันต้องมีสิเพราะว่าในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะ คุณสังเกตไหมมันจะมีเศรษฐีใหม่อ่ะเกิดขึ้นตลอดเวลาเกิดขึ้นทุกๆปีเกิดทุกขึ้นทุกๆวันทุกๆเดือนด้วยซ้ำใช่ไหมคะ เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่เขาอ่ะคิดว่าวิกฤตอ่ะมันมักจะมีโอกาสอยู่เสมอแต่อยู่ที่ว่าคนที่ที่เราอยู่อะค่ะเราเราจะมองเห็นโอกาสในในวิกฤตนั้นไหมหรือว่าเราจะมองว่าวิกฤต มันก็คือวิกฤต แต่ที่จริงแล้วในทุกวิกฤตมันมีโอกาสดีๆที่ เข้ามาในชีวิตคุณเสมอ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มองหาโอกาสอะเบียร์เชื่อว่าไม่ว่าจะวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ คุณจะเป็นคนที่พี่ปุ้มสวัสดีค่ะ เบียร์เชื่อว่าทุกคนน่ะ จะเจอโอกาสในภาวะวิกฤตทุกวิกฤตนะคะแต่อยู่ที่ว่าคุณจะกล้าที่จะออกไปเสี่ยงมันจริงไหมคุณกล้าที่อยากจะก้าวข้ามวิกฤตนั้นเพื่อให้คุณน่ะมีชีวิตที่ดีกว่าไหม เพราะว่าการที่ อย่างที่บอกเนาะถ้าเราคิดว่าเฮ้ยมันวิกฤตอ่ะฉันขออยู่เฉยๆอ่ะ มันฉันไม่อยากทำอะไรอ่ะ ฉันคิดว่าฉันอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยดีแล้วคุณคิดเหรอว่ามันดีจริงๆอ่ะ ใช่ไหมเพราะว่าเบียร์คิดว่าการที่เราอยู่เฉยๆโดยที่เราไม่ปรับตัวกับสภาวะเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ เบียร์คิดว่ามันมีแต่แย่มันมีแต่ทรงอ่ะ แต่ถ้าเรามองหาโอกาสอ่ะ โอกาสนั้นอ่ะมันมีในวิกฤตทุกๆวิกฤตจริงๆนะคะไม่งั้นคนรวยหรือคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะมันจะไม่เกิดขึ้นมาตลอดเหมือนที่เราเห็นบางคนอายุน้อยบางคนอายุเยอะ แต่ก็มาประสบความสำเร็จในช่วงวิกฤตมีเยอะแยะมากมายนะคะ เลยอยากให้หลายๆคนน่ะเปลี่ยนทัศนทัศนคติในตรงนี้ด้วยเนาะ อยากให้ปรับมุมมองใหม่ว่าการที่เราอยู่เฉยๆกับการที่เราก้าวไปข้างหน้าค่ะอันไหนมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอันไหนมันจะทำให้เปลี่ยนชีวิตเราได้ดีกว่าการที่ เราอยู่เฉยๆกับการที่เรากล้าที่จะเสี่ยงเนาะ แต่การที่เสี่ยงก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปทำนะคะการที่เราเสี่ยงคือเราก็ต้องวิเคราะห์ด้วยว่าสิ่งที่เราจะทำมันอ่ะมันเป็นสิ่งที่ จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้จริงๆไหมนะคะแล้วก็การที่เราเสี่ยงออกไปแล้วเนี่ย คือไม่ใช่ว่าเราไม่มีความรู้เนาะเราก็ต้องศึกษาจากคนที่เขาประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะเพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จอันนั้นแหละคือคนที่เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงเลยแล้วเขาผ่านมันมาได้เขาถึงมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง เราก็ไปศึกษาเนาะจากคนที่เขาประสบความสำเร็จ เพราะอะไรเพราะว่าเบคิดว่า คุณลองสังเกตว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จอะบางคนเขาอาจจะประสบความสำเร็จไวประสบความสำเร็จช้าไม่เหมือนกันบางคนปีสองปีบางคนสิบปีประสบความสำเร็จเนาะ การที่เบียร์มีความรู้สึกว่า การที่เราอะดูจากคนที่ประสบความสำเร็จอะอันนั้นคืออย่างบางคนประสบความสำเร็จสิบปีบางคนอีกคนนึงประสบความสำเร็จห้าปีอีกคนประสบความสำเร็จสองปีอะ มันทบกันนะมันก็สิบกว่าปีแล้วอะ มันก็ดีกว่าการที่เราจะมานั่งเหมือนแบบลองผิดลองถูกเองอะค่ะการที่เราลองผิดลองถูกเองอะ กว่าสมมติว่าเราลองผิดลองถูกมาสิบปีอะคุณคิดว่ามันเสียเวลาไหมถ้าเกิดมันไม่ประสบความสำเร็จสู้เราศึกษาสิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จเขาผ่านมาแล้วอะ ผ่านมาห้าปีสิบปีอะแล้วเรามองความสำเร็จของเขาอะแล้วเรามองเอาวิธีการเขามาทำอะดีกว่าเรามานั่งลองผิดลองถูกเองเสียเวลาสิบปียี่สิบปีอะถ้าว่าถ้าเกิดสิบปียี่สิบปีอะบางทีแบบมันนานนะถ้าเกิดเราลงเราลองผิดอะเราลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆอะ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดล่ะอันนั้นคือเท่ากับเสียเวลาเนาะแต่การเสียเวลาเบียร์เชื่อว่ามันไม่มีอะไรที่สูญเปล่าเนาะยังไงมันก็ให้ประสบการณ์ให้ให้แนวคิดให้ข้อคิดกับเราในทุกๆสิ่งที่ที่เราเจอทุกๆสิ่งที่เราผ่านเข้ามานะคะแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเรา เอาวิธีการของคนที่เขาประสบความสำเร็จอะค่ะมาใช้มาลองมาลองถูกเลยโดยที่ไม่ใช่ลองผิดด้วยนะคะเราสู้เราลองถูกแล้วเราจะไม่เสียเวลานะคะ เนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือเวลาเราไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะมันก็เกิดจากที่เราไม่มีความรู้เนาะการที่เราไม่มีความรู้ในสิ่งไหนอะค่ะมันก็เลยทำให้เราไม่มีความเชื่อมั่นเราก็แค่ศึกษานะคะหาข้อมูลในสิ่งที่เราต้องการรู้อะค่ะให้มันให้มันเยอะที่สุดเนาะ แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองเยอะขึ้นนะคะอย่างเอ่อเคยเคยสังเกตไหมว่าคนที่เบียร์เชื่อว่าคนทุกคนนะคะเป็นคนที่มองหาโอกาสดีๆนะคะ คนที่มองหาโอกาสแล้วก็อาจจะผิดพลาดหรือผิดหวังนะคะหรือล้มเหลวอะมา มันเป็นสิ่งที่ คือคุณคุณจงรู้ไว้เลยว่าอันนั้นน่ะมันเป็นนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นนิสัยของคนที่เชื่อมั่นในตัวเองในการที่จะกล้าที่จะลองลองอะไรใหม่ๆที่ที่เราไม่เคยลอง แต่ว่าบางครั้งเนี่ยคือการที่เราผิดพลาดหลายๆครั้งอะค่ะมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกรู้สึกเฟลรู้สึกขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรแล้วอะเราถ้าเกิดเราเคยผิดพลาดมาแล้วเราก็แค่เอาบทเรียนตรงนั้นนะคะ มาเป็น มาเป็นเหมือนเหมือนสิ่งที่จะเอามาทำให้เราพัฒนาตัวเองดีกว่า แล้วเราก็ศึกษาจากสิ่งที่เราผิดพลาดอะค่ะแล้วเอามาปรับแก้ไขนะคะเพื่อให้เราประสบความสำเร็จนะคะ จงอย่าจงอย่าคือคุณเป็นคนที่เปิดเปิดโอกาสให้ตัวเองอ่ะมันดีอยู่แล้ว จงอย่าปิดกั้นนะคะ สิ่งที่มันมันมีคำว่าโอกาสเข้ามาให้เราอะค่ะ เราจงเปิดรับสิ่งที่คำว่าโอกาส แล้วเราแค่ศึกษามันให้มากว่าสิ่งนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆแล้วหรือยังนะคะ ไม่ใช่ว่าเราผิดพลาดแล้วผิดพลาดอีกนะคะ แล้วไม่เอามาปรับปรุงแก้ไข คุณก็ไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งนั้นเลยทำให้คุณขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ขาดความนับถือในตัวเอง ล้มเหลวอะไรหลายๆครั้งนะคะ บางทีอาจจะ เนี่ยถ้ามันก็เหมือนกับว่า ถ้าเราล้มเหลวแล้วอะถ้าเราลุกขึ้นได้เร็วเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะก้าวต่อไปได้เร็วเท่านั้นด้วยเนาะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้ <laughs> วันนี้วันเสาร์ก็มาคุยกันเนาะ แล้วก็ ในส่วนของ คนที่มีความเคารพในตัวเองเนาะและเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ คือเบียร์ยังไงเบียร์เชื่อว่ามันเป็นหัวใจสำคัญเลยของคนที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วคนที่คิดบวกนะคะ คนที่ไม่คิดลบนะคะ คนที่ไม่เอา ไม่เอา สิ่งที่ตัวเองเคยผิดพลาดมามามาคิด แต่ว่าเอามาแก้ไขนะคะ เราก็จะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเยอะขึ้นเนาะ ในขั้นตอนของการที่เราจะสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง ก็คือเราอ่ะจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่เราอยากจะไป เป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราอยากจะไปตรงจุดไหนนะคะ เราก็จะ สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างข้อสุดท้าย สวัสดีจ้าจูสวัสดีค่ะ ข้อสุดท้ายเนาะ จงตั้งใจนะคะ แล้วเชื่อมั่นให้สุดใจว่าเราทำได้ I can do it นะคะ เราจะทำได้ในทุกๆสิ่งที่เราอยากทำ เราจะทำได้ในทุกๆสิ่งที่เราต้องตั้งใจจะทำนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเองให้สุดใจแล้วก้าวและทำมันไปจนมันจะประสบความสำเร็จนะคะ อย่าลังเลสงสัยนะคะว่าตัวเราเองอ่ะ จะทำได้ไหม เราลองทำดูก่อน ถ้าเราลองทำดูแล้วมันไม่ได้มันติดตรงไหนปรับตรงนั้นนะคะ แต่จงเชื่อมั่นในตัวเองก่อนเสมอว่าคุณทำได้ทุกอย่าง เราทำได้นะคะ I can do it เนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ จงเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองว่าตัวเราเองทำได้ทุกอย่าง ตัวเราเองเก่ง ตัวเราเองมีคุณค่า ไม่รู้อันไหนปรับอันนั้นนะคะ มันจะทำให้เรามีความเชื่อมั่น แล้วก็นับถือ แล้วก็รู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองเยอะขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟังไลฟ์ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟังไลฟ์ย้อนหลังด้วยนะคะ ก็มีอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังอีกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาฟังกันแล้วก็มาเจอกันทักทายกันในวันนี้นะคะ คิดถึงทุกคน รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย